ได้ยินพระอาจารย์แล้วว่า Ai นี่คือจังมีแสงวูบวาบพู้นแหล้ว
บ่บ่จักแล้วอะ
สรุปกันนั่นว่า
บ่ ว่าเมื่อกี้หันมาว่าข่อยสิบ่ได้หายไปในอั่นโบสถ์ไปเลยบ่
ถามเขาที่ว่ามันเป็นจังไหน Ai
ว่าจังไดคุณเบน
แห่งแรกของโลกพุ่นเด้
ปาด
ตีโต
โอ้ยอักเนาะเจ้าจับข่อยไว้นี่เด้อ
โอ้ยบ่ต้องห่วงคุณนายเจ้าได้กลับไปหาเสด็จพี่เจ้าแน่นอน
มีแห่งเดียวในโลกเด้
โอ้โบสถ์หายได้บ่อ้ายโบสถ์ดีสร้างขึ้นแบบว่าเพิ่นพิเศษอย่างสาธุบ่ได้ลบหลู่เพิ่นพิเศษอย่างจนถึงขั้นว่าสิดูดคนเข้าไปเลย หายวับไปสิจักพอ
มันเป็นจังไดเนาะ
ตั้งสตินะโมก่อนเด้อจังเข้า
เฮาเฮาต้องไปทุกคนเด้ต้องไปพิสูจน์นำกัน
ระยะเวลาการเฮ็ด
ต่างนาลีเจ้ามาเฮ็ดอยู่วัดอยู่ว่านี่มันเจ้าเคยได้ยินโบสถ์ Ai จักเทื่อบ่
ก็บ่เคยได้ยินแล้วกำลังได้ยินนี่แหละเคยได้ยินแต่โบสถ์คริสต์โบสถ์พุทธโบสถ์อิสลามนั่นดิโบสถ์ Ai จักแม่นโบสถ์อีหยัง
ก็บ่ฮู้จักคือกันแนวอ่านชื่อฝรั่งบ่ออกแปลว่าตังก็บ่เป็น
เออจัง
อีนางเคยเห็นโบสถ์ Ai จักเทื่อบ่
หนูบ่ฮู้ดอกหนูฮู้แต่บ่โบสถ์มันบ่ขี้ย่าง
โบสถ์ Ai นี่มันคืออิหยังเจ้าฮู้จักบ่
เคยได้ยินแล้วกำลังได้ยินเจ้าเว้าจังซี่มันเป็นตะเบิงอยู่บ่
เพิ่นว่ามันสิมีออกแสงทั้งกลางเว้นกลางคืน
อยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่ทั้งอุทุมพรพุ่นล่ะเพิ่นซามาข้อยก็อยากฮู้คือกันเพราะว่าแต่เจ้าฮู้เจ้าเกิดก่อน
แม่งสั่นก็เป็นตะไปเบิงอยู่ตัวล่ะ
แม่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 
อีหยังล่ะลูกอีหยังล่ะ
โบสถ์ Ai คือหยัง
แม่ก็สมาสิฮู้แม่ก็เกิดโดนแล้วแม่ก็บ่ฮู้ติโบสถ์ Ai มันเป็นจังไดยาย
เฮ้ย
ไปเนาะยายเนาะจักมือเนาะเฮาหามือไปจักมือเนาะยายเนาะอือหลานเมื่อเด้อบาดนี้เด้อแม่นมื้ออื่นสิได้ไปโรงเรียนละจ้าไปให้ยายไปจำศีลเด้อไปหวัดดีจ้ายายหวัดดีจ้าไป